Trace of Love Fate's Uncharted Journey ชะตากรรมแห่งรักกับภารกิจณดินแดนนอกเหนือแผนที่ ตอนที่ 6 อิกนาเทียกับรักต้องห้าม และการตามล่าของเทพแห่งด้านมืด ณ หมู่บ้านริมชายฝั่งอันเงียบสงบ ที่รายล้อมไปด้วยผืนน้ำที่ส่องประกายระยิบระยับ เนริดา หญิงสาวแห่งเมืองมนุษย์ ผู้มีรูปโฉมงดงาม แตกต่างจากหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา ซึ่งดึงดูดความสนใจของเหล่าเทพเจ้าและมนุษย์ทั้งหลายยิ่งนัก แต่หัวใจของเธอยังคงไม่ถูกแตะต้องเป็นเจ้าของดวงใจจากชายใด จนกระทั่งเธอได้พบกับอิกนาเทีย เทพธิดาฟีนิกซ์ที่เจิดจรัสและทรงมีพลัง มีเสน่ห์ดึงดูดใจของเนริดา และจุดประกายปรารถนาแห่งรักที่เร่าร้อนและอ่อนโยนซึ่งกันและกัน ระหว่างสตรีเพศทั้งสอง อย่างไรก็ตาม ความรักของพวกเธอที่กำลังเบ่งบาน กลับต้องเผชิญกับการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎแห่งเทพสวรรค์ ความรักของทั้งคู่ไม่ถูกยอมรับจากเหล่าเทพเจ้าจอมตัดสินและลงทัณฑ์ อาณาจักรแห่งสวรรค์ไม่ยอมรับการครองคู่ของเทพและมนุษย์โดยง่าย ด้วยความเกรงกลัวผลกระทบต่อความรักต้องห้ามในครั้งนี้ อิกนาเทีย เทพธิดาแห่งไฟ และเนริดา หญิงสาวผู้มีความเมตตาและอ่อนโยนจากโลกมนุษย์ เลือกที่จะเก็บความสัมพันธ์ของพวกเธอไว้เป็นความลับ หวงแหนช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันไว้ณเวิ้งอันไกลโพ้นที่ซ่อนอยู่ชายฝั่ง ใกล้ชิดเงาแสงแห่งจันทรา ที่มีเพียงมนุษย์หนึ่งกลุ่มชนอาศัยอยู่ เมืองนี้ถูกปกคลุมไปด้วยการพรางตาของเวทมนต์แห่งฟีนิกซ์ ซึ่งยากต่อการค้นพบของมนุษย์และเทพ อิกนาเทียดูแลอาณาจักรของเธอด้วยความเป็นธรรม เหล่ามนุษย์และสัตว์ป่าล้วนแต่รักและชื่นชมภักดีในตัวเธอ ด้วยความรักและปรารถนาซึ่งกันและกัน เนริดา หญิงสาวมนุษย์ นางได้ขอประทานบุตรจากพระแม่ไกอา เทพีแห่งแผ่นดิน พระแม่ไกอาผู้ทรงเมตตา ได้ประทานบุตรธิดาแฝดเชื้อสายมนุษย์ครึ่งเทพแก่นางทั้งคู่ ทารกแฝดได้ถือกำเนิดจากอัคคีธาตุผู้เป็นพี่มีนามว่าเซราฟินา ผู้น้องนามว่ามายา ผู้ถือกำเนิดจากมหาสมุทร เด็กทั้งคู่ได้ถือกำเนิดในช่วงที่มีการผสมผสานของกลางวันและกลางคืน ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ปรากฏบนท้องฟ้า เมื่อกลางวันเปลี่ยนไปสู่กลางคืน ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ของการรวมอาณาจักรแห่งสวรรค์และมนุษย์เข้าด้วยกัน ซึ่งพระแม่ไกอาทรงรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นในอนาคตอันใกล้ จากการฝ่าฝืนกฎของธิดาไฟ จึงทรงสร้างบุตรธิดาทั้งคู่ด้วยไฟและน้ำ เพื่อเหตุผลอันสำคัญยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า กำเนิดเซราฟินาและมายา การเกิดของฝาแฝดดึงความสนใจของเหล่าทวยเทพ ผู้ซึ่งตระหนักถึงศักยภาพของพวกเขา และมองว่าพวกเขาเป็นภัยคุกคามต่อสวรรค์ เนื่องจากการละเมิดของเทพธิดาอิกนาเทียต่อคำสัตย์อันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อธิดาแฝดถือกำเนิด เทพผู้มีความริษยา ต้องการควบคุมและครอบครองพลังแห่งเปลวเพลิงฟีนิกซ์ หวังเป็นใหญ่ครอบครองเมืองมนุษย์และสวรรค์ ความมืดดำได้ครอบงำจิตวิญญาณของเขา แอคริโมเนียส เทพเจ้าผู้เหิมเกริม คิดคด ได้ตั้งอาณาเขตปกครองตนเอง พร้อมพรรคพวกสมุนทหารที่ยอมสวามิภักดิ์ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งเวทมนต์หลากหลายสายพันธุ์ แอคริโมเนียสเป็นเทพผู้น่าเกรงขามที่ถูกครอบงำด้วยความกระหายอำนาจ เขาถูกพรรณนาว่ามีรูปร่างสูงใหญ่ สง่างามด้วยดวงตาที่แหลมคม ซึ่งฉายแววชั่วร้าย รูปลักษณ์ของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เผยให้เห็นความเย้ยหยันเหยียบย่ำต่อผู้ที่เขามองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำต้อยกว่า แอคริโมเนียสประดับตนเองด้วยอาภรณ์หรูหราที่ประดับด้วยขนนกสีเข้มที่คุกรุ่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ของเขาต่อการควบคุมไฟ บุคลิกภาพของเอคริโมเนียสถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาอันไม่รู้จบ ไม่รู้จักพอที่จะครอบครองอำนาจและอำนาจเหนือทั้งอาณาจักรโลกและสวรรค์ เขามองว่าตัวเองเหนือกว่าเทพเจ้าอื่นๆ และเชื่อว่าการก้าวขึ้นสู่การปกครองสูงสุดคือโชคชะตาอันชอบธรรมของเขา ความริษยากัดกินทำให้เขารู้สึกเคียดแค้นชิงชังผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ หรือได้รับความเคารพเหนือจากตนเอง แอคริโมเนียสมีความสามารถในการจัดการกับไฟและควบคุมพลังทำลายล้างของมัน เปลวเพลิงเปลี่ยนรูปร่างโค้งงอตามความประสงค์ของเขา เขาพยายามที่จะควบคุมฟีนิกซ์ไฟ โดยเชื่อว่าการควบคุมพลังของฟีนิกซ์ไฟ เขาจะได้รับความแข็งแกร่งและอำนาจที่ไม่มีใครเทียบเหนืออาณาจักรทั้งมวล ฝีมือเขาพัฒนาขึ้น เมื่อชั้นของความไม่มั่นคงของตัวเองและบาดแผลในอดีตถูกเปิดเผย ในฐานะศัตรูตัวฉกาจ เขาเป็นศัตรูตัวฉกาจหลัก เป็นอุปสรรคที่น่าเกรงขามสำหรับเซราฟิน่าและเหล่าบรรดาเทพอื่นๆ เมื่อความลับแห่งตำราคำพยากรณ์ได้ถูกเปิดเผย โดยเทพแห่งนักสืบจากสวรรค์ เวริทัส ผู้ได้รับคำสั่งให้ขโมยความลับสวรรค์ โดยการติดสินบนจากแอคริโมเนียส คัมภีร์พยากรณ์ปรากฏเป็นภาพเหตุการณ์การทำลายล้างของเซราฟิน่าผู้ถือกำเนิดจากอัคคีฟีนิกซ์ คือผู้ที่จะทำลายล้างอาณาจักรแห่งสวรรค์ เมื่อเหล่าเทพรับรู้ถึงวาระแห่งการมาของทารกแฝดหญิง เทพผู้ปกครองสูงสุดจึงส่งเทพผู้พิทักษ์ความสมดุลระหว่างอาณาจักรมนุษย์และท้องฟ้า กาเบรียลให้รับบัญชาไปสกัดกั้นและริบอำนาจแห่งไฟจากอิกนาเทีย เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม มิให้นางได้มีอำนาจอีกต่อไป ต้องรีบหยุดยั้งเสียแต่ตอนนี้ เทพแห่งมังกรวายุ ในฐานะได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบในการรักษาสมดุลระหว่างอาณาจักรของมนุษย์และอาณาจักรแห่งท้องฟ้า เขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งโลกและสวรรค์จะไม่ตกอยู่ในความโกลาหล กาเบรียลบุกรุกเคลื่อนที่ล่วงล้ำทลายอาณาเขตแห่งเวทมนต์ของอิกนาเทีย ในขณะเดียวกันฝ่ายแอคริโมเนียสจัดทำแผนการที่ซับซ้อนและพลิกแพลง พยายามดึงแก่นแท้ของฟีนิกซ์ เขามองว่าเซราฟิน่าบุตรสาวน่าจะเป็นภัยคุกคามและเป็นเครื่องมือในการเข้าควบคุมอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกส่งมายังตัวเธอจากมารดา แอคริโมเนียสไล่ตามอย่างไม่ลดละ ใช้มนต์ดำพันธมิตรที่ลึกลับและแม้แต่การประลองกับเทพองค์อื่นๆ เพื่อต่อสู้กับมารดาของเซราฟิน่าให้บรรลุเป้าหมายอันชั่วร้ายของเขา นั่นคือเพื่อฉกชิงดวงจิตอิกนาเทีย และรวมทั้งเทพอื่นๆ เพื่อหวังการก่อสงครามครอบครองอาณาจักรทั้งสาม ด้วยความห่วงใยในอาณาเขตของบุคคลที่รักทั้งสามและเหล่ามนุษย์ผู้บริสุทธิ์ อิกนาเทียจึงแยกบุตรสาวทั้งคู่ออกจากกัน โดยมายาน้อยถูกฝากเลี้ยงกับพระแม่ไกอาผู้ประทานพร และอควาริสเทพีแห่งมหาสมุทรเป็นผู้ดูแลฝึกฝนวิชาป้องกันตัวให้กับนาง โนริดาจึงจำต้องฝากบุตรธิดาคือมายาไว้ตั้งแต่กาลนั้น